สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะ วันนี้ครูก็จะมาสอนต่อเนื่องเลยนะคะ หลังจากที่เฉลยแบบฝึกหัด เรื่องการคูณนักเรียนไปแล้วนะคะ นักเรียนก็ไปทบทวนเรื่องการคูณให้คล่องนะ วันนี้ครูก็จะสอนเพิ่มเติมเลยนะคะ ก็คือจะสอนเกี่ยวกับเรื่องการคูณเศษส่วนที่เป็นโจทย์ปัญหาเนาะ อ่ะ มาดูตัวอย่างอย่างเช่นโจทย์ข้อที่หนึ่งนะคะโรงเรียนแห่งหนึ่งมีนักเรียนทั้งหมด ห้าร้อยหกสิบ คน เป็นนักเรียนชายเศษสองส่วนห้าของนักเรียนทั้งหมด โรงเรียนนี้มีนักเรียนชายกี่คน นักเรียนจะพบว่าโจทย์ข้อนี้ถามหานักเรียนชายใช่ไหมคะ ซึ่งโจทย์อ่ะก็บอกนักเรียนชายเรามาแล้วด้วย แต่นักเรียนชายอ่ะเขาบอกเป็นจำนวนที่เป็นเศษส่วน เราจะต้องมาเปลี่ยนเศษส่วนเนี่ยให้เป็นจำนวนของนักเรียนชายให้ได้เนาะ เขาบอกว่าเป็นนักเรียนชายเศษสองส่วนห้าของนักเรียนทั้งหมด คำว่าของเนี่ยในที่นี้ก็คือเครื่องหมายคูณ แล้วคูณใครอ่ะ คูณนักเรียนทั้งหมด เราก็มาดูโจทย์นักเรียนทั้งหมดอ่ะมีกี่คน นักเรียนทั้งหมดมีห้าร้อยหกสิบคน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคูณด้วยห้าร้อยหกสิบ เพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้ก็คือเศษสองส่วนห้าคูณห้าร้อยหกสิบแต่ถ้านักเรียนต้องการจะทำให้เหมือนตัวอย่างก็นำจำนวนนับขึ้นต้นก่อนก็ได้ การคูณสามารถสลับที่กันได้ นักเรียนก็อาจจะเขียนเป็นห้าร้อยหกสิบคูณใครคะ เศษสองส่วนห้า อ่ะ เท่ากับกรอบสี่เหลี่ยม นี่คือประโยคสัญลักษณ์เนาะ แล้วเราก็เขียนข้อความตามประโยคสัญลักษณ์ที่เราเขียนไว้ ก็คือห้าร้อยหกสิบมาก่อนใช่ไหม ห้าร้อยหกสิบคือมาจากคำว่าอะไร นักเรียนทั้งหมด อ่ะ เราก็ใส่ไป มีนักเรียน ทั้งหมด มีนักเรียนทั้งหมด ห้าร้อยหกสิบ คน อ่า มีนักเรียนทั้งหมด ห้าร้อยหกสิบ คน เสร็จแล้วเป็นนักเรียนอะไร นักเรียนชายใช่ไหมคะ อ่า เราก็ใส่ไป นักเรียน ชาย นักเรียนชายเท่าไหร่ เศษสองส่วนห้า ของ ทั้งหมด ของนักเรียนทั้งหมด อ่ะ ครูขออนุญาตเขียนย่อๆเป็นของทั้งหมดเนาะ เสร็จแล้วเราอยากรู้นักเรียนชายใช่ไหมคะ เราก็ใส่จุดสามจุดตรงนี้เรียกว่าเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นใคร เพราะฉะนั้น นักเรียน ชาย เขาอยากรู้นักเรียนชายมีกี่คน เราก็จะต้องไปเริ่ม คำนวณเนาะก็เป็นห้าร้อยหกสิบคูณใครนะเศษสองส่วนห้าทีนี้ที่เราเรียนรู้มาเราเรียนเศษส่วนคูณเศษส่วนใช่ไหมไม่ต้องไปตกใจว่าจำนวนนับคูณเศษส่วนเราจะทำไงจำนวนนับทุกจำนวนอยากได้เป็นเศษส่วนให้เติมส่วนหนึ่งไปเลยเพราะฉะนั้นห้าร้อยหกสิบอ่ะก็จะมีตัวส่วนอ่ะก็คือหนึ่งนั่นเองเสร็จแล้วเราก็เช็คซิว่ามีใครกับใครตัดทอนกันได้บ้าง ตัวที่ตัดทอนกันได้เราก็สังเกตอย่างนี้ลงท้ายด้วยศูนย์แล้วก็ลงท้ายด้วยห้าแม่สูตรคูณที่เจอศูนย์และเจอห้าอยู่เสมอเสมอเลยก็คือแม่ห้านั่นเองเพราะฉะนั้นเราจะใช้แม่ห้ามาตัดทอนอ่ะเดี๋ยวครูขอตัดตัวล่างก่อนห้าอะไรได้ห้าห้าหนึ่งได้ห้าทีนี้บางคนบอกโอ๊ยห้าอะไรจะได้ห้าร้อยหกสิบ <coughs> มันท่องยากใช่ไหมคะไม่ต้องท่องไปจนถึงห้าร้อยหกสิบให้นักเรียนตัดทีละตัวนะห้าอะไรได้ห้าห้าหนึ่งได้ห้าใส่หนึ่งลงไปต่อไปเราก็จะมาตัดทอนตัวนี้ห้าอะไรได้หกใกล้ที่สุดห้าหนึ่งได้ห้าเหลือหนึ่งฝากไว้ที่ตรงนี้แทนที่ตรงนี้จะเป็นศูนย์เฉยๆแต่ตอนนี้จะกลายเป็นเลขสิบห้าอะไรได้สิบห้าสองได้สิบโอเคนะเมื่อเราตัดทอนได้ดังนี้เสร็จเราก็จะจับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วน อ่าเศษก็คือหนึ่งร้อยสิบสองคูณสองอ่าเดี๋ยวคูณจากหลังไปหน้าสองคูณสองเป็นสี่ สองคูณหนึ่งได้สอง สองคูณหนึ่งได้สองเสร็จแล้วตัวส่วนคูณกันหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งถ้าส่วนเป็นหนึ่งแบบเนี้ยเขาไม่นิยมตอบเนาะอ่ะเมื่อกี้ครูใส่ส่วนหนึ่งให้นักเรียนดูแล้วเดี๋ยวเราลบออกเขาจะไม่นิยมตอบนะคะถ้าส่วนเป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็จะตอบเฉพาะตัวเศษได้เลยถ้าตัวส่วนเป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นข้อนี้พอคูณกันออกมาเสร็จก็จะเป็นคำตอบของจำนวนของนักเรียนชายอ่าตอบขีดเส้นใต้สองเส้นเพราะฉะนั้นคำตอบของนักเรียนชายก็คือมีนักเรียนชายทั้งหมดสองร้อยยี่สิบสี่คนในโจทย์ข้อที่หนึ่งโอเคเนาะต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูโจทย์ข้อที่ สองกับสามนะคะวันนี้ครูจะเฉลยงานนักเรียนนะสามข้อเลยนะคะอ่ะมาดูโจทย์ข้อที่สองเลยนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกดพลาด อ่ะ อ่ะข้อสองสามอ่ะขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตแชร์โจทย์ข้อสองและข้อสาม อ่ะไม่มา อ่ะเดี๋ยวแป๊บนะ โอเค เอ๊ะ โจทย์ข้อที่สองและข้อที่สาม ไม่มา เดี๋ยวขอ stop share ก่อนอ่ะเอาใหม่อีกทีนะคะ แชร์ใหม่ อ่ะโอเคน่าจะได้แล้วเนาะโจทย์ข้อสองและข้อสามนะคะโจทย์ข้อสองโจทย์บอกว่า ในค่ายพักแรมแห่งหนึ่งมีลูกเสือและเนตรนารีรวมกัน สี่ร้อยยี่สิบ คน โดยเป็นเนตรนารีเศษหนึ่งส่วนสามของจำนวนผู้พักแรมทั้งหมด อยากทราบว่ามีเนตรนารีกี่คน โจทย์อยากรู้เนตรนารี โอเค แล้วโจทย์ก็บอกเนตรนารีมาแล้ว แต่บอกเนตรนารีเป็นเศษส่วนใช่ไหม แล้วเรามีคำว่าอะไรของของละเราต้องรู้อัตโนมัติละของคือเครื่องหมายคูณ คูณใครอ่ะจำนวนผู้พักแรมทั้งหมด ผู้พักแรมทั้งหมดมีกี่คนอ่ะสี่ร้อยยี่สิบ คนนี่ไงจากประโยคตรงเนี้ยเราก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์แล้ว แล้วเราต้องการจะนำจำนวนนับขึ้นก่อนเราก็สลับที่กันก็ได้ ถ้าเป็นการคูณนะ เฉพาะเรื่องการคูณกับการบวกสลับที่ได้ ถ้าเป็นลบกับหารนักเรียนห้ามสลับนะคะ เราก็จะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า สี่ร้อยยี่สิบ คูณเศษหนึ่งส่วนสาม อ่ะ เท่ากับกรอบสี่เหลี่ยม <coughs> ทีนี้เราก็มาดูที่โจทย์เนาะ สี่ร้อยยี่สิบ คือค่ะนักเรียนที่เป็นลูกเสือและเนตรนารีรวมกันได้ อ่ะ ครูขออนุญาตเขียนย่อ รวมกันเนาะ รวมทั้งใครคะ ลูกเสือและเนตรนารีมารวมกันได้ รวมกันได้เท่าไหร่ สี่ร้อยยี่สิบ คน อ่ะ ครูใส่เป็น สี่ร้อยยี่สิบ คน เสร็จแล้ว โจทย์บอกอะไรมาต่อเศษหนึ่งส่วนสาม คือใครเศษหนึ่งส่วนสาม คือนักเรียนที่เป็นเนตรนารี อ่ะ เราก็ใส่นักเรียนที่เป็นเนตรนารีมา เศษหนึ่งส่วนสาม ของทั้งหมด อ่ะ พอได้เศษหนึ่งส่วนสามของทั้งหมดเสร็จปุ๊บ เพราะฉะนั้นโจทย์อยากรู้เนตรนารี แล้วเราก็มีคำว่าเนตรนารีมาแล้ว แต่เนตรนารีอ่ะ โจทย์ให้มาเป็นเศษส่วนใช่ไหม เราจะต้องมาวิเคราะห์เพื่อให้เศษส่วนนั้นนะกลายเป็นจำนวนนับได้เนาะ เพราะคนต้องนับได้ว่ามีกี่คน แล้วก็เขียนตามประโยคสัญลักษณ์ก็คือ สี่ร้อยยี่สิบ คูณกับเศษหนึ่งส่วนสาม สี่ร้อยยี่สิบ กงงเศษส่วนเป็นหนึ่ง เราก็จะกลายเป็นเศษส่วนคูณกับเศษส่วนละ แล้วเราก็ทำการตัดทอนเลย ก็มีใครตัดทอนกับใครได้ สี่ร้อยยี่สิบ กับสามตัดกันได้ แม่ที่น้อยที่สุด แล้วสามารถตัดทอนตรงนี้ได้ก็คือแม่สามนั่นเอง เพราะว่ามากกว่าสามนี่ไม่ได้แล้ว เพราะว่าไม่มีใครตัดสามได้เนาะ อ่ะครูเอาแม่สามมาตัดนะ สามอะไรได้สาม สามหนึ่งสาม ทีนี้เราก็ตัดทีละตัวเหมือนกัน สามอะไรได้สี่ ใกล้ที่สุด สามหนึ่งได้สาม ไม่ลงตัวเหลือหนึ่งมาฝากไว้ที่ตัวถัดไป จากสองก็กลายเป็นสิบสอง สามอะไรได้สิบสอง สามสี่สิบสอง สามอะไรได้ศูนย์ สามศูนย์ได้ศูนย์ เราก็จะจับเศษคูณเศษ หนึ่งร้อยสี่สิบคูณหนึ่งก็ได้หนึ่งร้อยสี่สิบ ส่วนตัวส่วนคือหนึ่งคูณหนึ่งไม่นิยม เราไม่นิยมใส่ส่วนเป็นหนึ่งนะ เวลาเราสรุปตอบอ่ะไม่นิยมเราก็ไม่ต้องใส่ก็จะเอาออกนะ เพราะฉะนั้นได้คำตอบก็คือเป็นเนตรนารีทั้งหมดอ่ะหนึ่งร้อยสี่สิบคนนักเรียนก็ไปสรุปคำตอบว่าเป็นเนตรนารีทั้งหมดอ่ะหนึ่งร้อยสี่สิบคน โอเคนะ ต่อไปมาดูโจทย์ข้อที่สามเลย ข้อที่สามบอกว่าถั่วเหลืองหนักถุงละเศษหนึ่งส่วนสองกิโลกรัม เศษหนึ่งส่วนสองกิโลกรัมเนี่ยถ้าภาษาชาวบ้านก็คือครึ่งกิโลนั่นเองนะ เสร็จแล้วเขาพูดว่าอะไร ถ้าเราซื้อถั่วเหลือง สิบถุงจะหนักเท่าไหร่ ก็คือถุงเดียวอ่ะหนักเศษหนึ่งส่วนสองกิโลกรัม หรือพูดภาษา บ้านๆก็คือครึ่งกิโล ถุงนึงอ่ะหนักครึ่งกิโล ซื้อมาตั้งสิบถุง เพราะฉะนั้นน้ำหนักอะต้องมากขึ้น ถูกไหม แล้วมากขึ้นแบบไหน มากขึ้นแบบครั้งละเท่าๆกัน เพราะแต่ละถุงอะมีน้ำหนักเท่ากัน ถ้ามากขึ้นแบบครั้งละเท่าๆกันก็คือนำไปคูณนั่นเอง เพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณสิบ หรือนักเรียนจะนำสิบขึ้นก่อนก็ได้ ก็เป็นสิบคูณกับใคร เศษหนึ่งส่วนสองเท่ากับกรอบสี่เหลี่ยม โอเคนะ ต่อไปแล้วก็เขียนข้อความตามประโยคสัญลักษณ์ สิบคืออะไร สิบคือซื้อถั่วเหลืองมา แล้วก็เขียนซื้อถั่วเหลือง ครูใช้เมาส์นะคะ อาจจะเขียนไม่ค่อยถนัดนะคะ แล้วก็ช้านิดนึงนะ ครูโจทย์บอกว่าซื้อถั่วเหลืองมาสิบถุง อ่านักเรียนใส่สิบถุงลงไป เสร็จแล้วเราซื้อมาแต่ละถุงอะทำไมหนักอะเราจะเอาเฉพาะคำที่เราสนใจเป็นพิเศษเลยก็คือความหนักของแต่ละถุงเราก็ใส่เลย หนักถุงละถุงละเท่าไหร่เศษหนึ่งส่วนสองกิโลกรัมอ่าใช้ตัวย่อก่อนกกจุด ต่อไปเขาอยากรู้น้ำหนักทั้งหมดของถั่วเหลืองใช่ไหมอ่าเราก็มาใส่อ่าถั่วเหลืองทั้งหมดจะหนักเท่าไหร่อ่าเขียนตามประโยคสัญลักษณ์เลยสิบคูณกับเศษหนึ่งส่วนสองนักเรียนกงงงสิบเศษส่วนเป็นหนึ่งได้ ทีนี้เราก็ดูบนล่างมีคนตัดทอนกันได้ก็คือสิบกับสองแม่ที่ตัดทอนได้ก็คือแม่สอง สองอะไรได้สอง สองหนึ่งได้สอง สองอะไรได้สิบ สองห้าได้สิบ จับเศษคูณเศษห้าคูณหนึ่งได้ห้าส่วนคูณส่วนได้หนึ่งไม่นิยม เพราะฉะนั้นก็ตอบว่าห้ากิโลกรัม เพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าเราซื้อถั่วเหลืองทั้งหมดสิบถุงอ่ะเราจะถือของหนักทั้งหมดอ่ะห้ากิโลกรัม ก็มาสรุปตอบเป็นเลขไทย โอเคนะคะ เป็นเลขไทยแล้วก็เวลาตอบอ่ะให้ใส่หน่วยคำตอบเป็นหน่วยเต็ม แล้วทีนี้นักเรียนก็จะเหลือแบบฝึกหัดอยู่อีกสี่ข้อ คือข้อสี่ถึงข้อเจ็ดในหน้าหนึ่งร้อยสามสิบหกและหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดก็ไปทดลองทำมาดูนะคะ วันนี้ก็ขอจบการเรียนการสอนแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ